เวลา 15:47 น.วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งภาเกษตรแฟร์ประจำปี 2558 ภายใต้แนวคิดเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงหล่อเลี้ยงเกษตรไทยซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 และเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยรวมทั้งนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ไปต่อยอดผลิตภัณฑ์โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 มิถุนายนนี้ โอกาสนี้ประทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่หน่วยงานที่สนับสนุนมูลนิธิตามโครงการชวนเพื่อนปลูกผักอินทรีย์วิถีพอเพียงเพื่อนพึ่งพาซึ่งจะสามารถรับประทานได้ใน 10 วันและสามารถรับประทานได้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 50 วันและได้ประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานจากนั้นทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งภาเกษตรแฟร์ปี 2558 และทอดพระเนตรการสาธิตการหย่อนกล้าข้าวจากรถหย่อนกล้าข้าวเพื่อนพึ่งภาก่อนจะเสด็จไปยังซุ้มมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภาซึ่งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทั้งผลิตผลทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์แปรรูปรวมทั้งทอดพระเนตรร้านภูฟ้าและซุ้มนวัตกรรมผลงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำหรับกิจกรรมภายในงานแบ่งเป็น 10 โซนอาทิ โซนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โซนสัตว์เลี้ยง โซนต้นไม้ โซนเฟอร์นิเจอร์ โซนสินค้าโอท็อป และโซนตลาดน้ำที่รวบรวมตลาดน้ำกว่า 10 แห่งมาร่วมจำหน่ายสินค้า